เก็บบรรยากาศอุโมงค์ต้นไม้ไปฝากจ้า บาดดอกไม้ งามๆจ้าดอกสีม่วง บ่ต้องถามชื่อมันเด้อจ้ายายหมอนบ่รู้แต่หูแต่ว่างามอย่างเดียว สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พามาออกกำลังกายอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่มีสระว่ายน้ำ มื้อนี้มาโซนสระว่ายน้ำจ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่ง สระว่ายน้ำสวนสุขภาพจ้า แหลมฉบังคือเก่าล่ะ สวนสุขภาพแหลมฉบัง ย้อนแสงเพิ่นบ่ทันได้เปิดให้ดอกจ้าบ่ทันได้เปิดให้ลงเล่นสระว่ายน้ำดอก ไปออกกำลังกายกันบัดนี้ มื้อนี้ออกมาเร็วจ้ามา5:30คุณป้า สายแข็งเฮาไปออกกำลังกายแล้วขึ้นเครื่องแล้ว อุ้ยมาถึงขึ้นเลยเพิ่นคือสิมักเนาะเครื่องนี่คุณป้าข่อยยาวแล้วพุ่นน่ะ เครื่องโปรดเราเด้นี่ ออกกำลังกายจ้ามื้อนี้มาแต่เว้นเด้นี่มื้อนี้ มา เครื่องนี้ดีดี มักเป็นพิเศษคือกันล่ะ มันคือจังเฮาแล่นนี่เนาะ ฟิตร่างกายจ้า เพิ่นเปลี่ยนเครื่องเล่นอีกแล้ว สายแข็งสายแข็ง
ถามเบิ่งจุดจบสายแข็ง
จุดจบสายแข็ง แต่เรามาออกซุมื้อแล้วเราก็แข็งแรงแล้วจ้า ยายหมอนหัวตะมา เนี่ยกางเกง มุมนี้ ซิทอัพ เออ เออแต่ว่าอันนี้ส่งสิได้กำลัง ได้เบิดตนเบิดโตเนาะคือเฮาแล่น ได้ทั้งแขนได้ทั้งขาได้เบิดโตจ้ะ บ่มีเสียงดัง
อืม
เสียงดังเอ็ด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 เด้อพี่น้อง ขาล้อหมุนบริหารหัวไหล่ เอาแม่นี่ดีแหละมันก็สิดีเนาะหัวไหล่เนาะ บริหารหัวไหล่ว่าซั่นพี่น้อง พอดีเลยครับ บริหารหัวไหล่ มายืดเส้นยืดสายกันจ้า
เปลี่ยนเครื่องดีกว่ามั้ง
เอาเลยถนัดเครื่องไหนเอาเครื่องนั้น ลูกซ้ายคุณป้าสายแข็งจ้า มากันทั้งครอบครัว
พอแล้วครับพอแล้ว
อันนั้นกับเพื่อนเพื่อน
ขาย
มาน้ำกัน
ขาย
เพื่อน เอฟ นั่นออกกำลังกายมีแต่คนรักสุขภาพจ้า เอาเลยเอาเลยชอบเครื่องไหนขึ้นเครื่องนั้นไม่ได้เสียตังค์ทำไป เพิ่นพากันรักสุขภาพเด้ อันนี้ดีไหมใช้ดีไหม
ใช้ดีครับอันนี้
ลื่นใช่ไหม
ใช้กับขาสบายเหมือนปั่นจักรยาน
อืม อืม โอเคเนาะใช้ได้เลยแหละ ไม่ต้องวิ่งเอารอบ ปั่นไปอย่างนี้แหละ
จักรยานเหมือนวิ่งเลย
ชวนเพื่อนๆใน YouTube มาออกกำลังกายดิ เอฟ
มาออกกำลังกายครับ รักษาสุขภาพ
สั้นไปไหมเนี่ย <laughs> เผื่อสาวๆดู
เลยเนาะ
เผื่อสาวๆดูชวนหน่อยดิ
ก็มาออกกำลังกายครับดูแลสุขภาพ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย
เออ
ออกกำลังกายกันดีกว่า
เห็นดอกทองอุไรงามจ้ะ แวะไทยไปให้พี่น้องเบิ่งก่อน เก็บภาพงามๆไปฝากพี่น้อง เห็นบ่ งามบ่จ้าทองอุไรริมสระน้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งกังหันน้ำเสียงเพิ่นตุ้มตามตามอยู่ กังหันวิทย์น้ำ เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นอีกจ้า ออกจากเครื่องเล่นก็ย่างมาเรื่อยๆก็มาเจอดอกทองอุไรก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกเฟื่องฟ้า ตอนตะเว็นบ่ทันได้ตกดิน แวะอีกแล้ว พ้อดอกไม้งามบ่ได้จ้า จักแม่นดอกหยังบุนี่ อยู่สวนสุขภาพเฮานี่ล่ะ งามบ่จ้าพี่น้อง เก็บบรรยากาศริมสวนไปให้เบิ่ง อยู่ข้างขอบสระจ้า บรรยากาศข้างขอบสระ วิวงามๆ ดอกเฟื่องฟ้า งามๆอยู่สวนสุขภาพแหลมฉบังจ้า งามบ่พี่น้อง ชมพูพิงค์เลย นี่นี่นี่ สมรพาเพลินแพ้ดอกไม้เด้อจ้า ไปไสก็มักเด้อ เห็นบ่ได้ต้องถ่ายต้องแวะ แพ้แบบเห็นแล้วต้องอยากถ่ายจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าแพ้แล้วแล่นหนีเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าอันนั้น มักถ่าย มักถ่ายรูปดอกไม้ เป็นธรรมดาเนาะ คนสวยๆก็ต้องคู่กับดอกไม้งามๆ แม่นบ่คุณป้า <laughs> เข้าข้างเจ้าของ <laughs> เข้าข้างเจ้าของเด้อพี่น้อง อ้าย บ่ได้เด้อข้อย ไปหม่องใดนี่เห็นบ่ได้เลยต้องถ่าย แต่ดอกอันนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งคือว่า เฮาจับมันได้ บ่มีกลิ่นจ้ะ รู้สึกว่าบ่มีกลิ่นเนาะดอกนี้เนาะ เดี๋ยวดมเบิ่งก่อน โอ้ย บ่มีกลิ่นจ้ะพี่น้อง ดมแล้ว ความงามเพิ่นนี่งามตลอดเว้ งามตลอดเวลาเลยจ้า เห็นบ่พี่น้อง งามงามสะออนคัก สวยมากๆ สวยมากๆ อันนี้ก็มีต้นไม้เด้อจ้า แต่ว่าบ่รู้ว่าต้นอิหยัง เพิ่นบ่ได้เขียนชื่อไว้จ้า แต่ก็งามโซนนี่ ไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ประดับสวนล่ะจ้า งามงาม เห็นบ่พี่น้อง อันนี้โซนนี้เพิ่นปลูกไว้ นี่เฟื่องฟ้าเฮาก็อยู่โซนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สมร พาเพลินเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวขอตัวไปออกกำลังกายก่อนจ้า